กรณีที่ยังมีข่าว โดยเฉพาะคุณองอาจคล้ามไพบูลย์เนี่ยสสประชาธิปัตย์ ก็ยังมากล่าวหา ว่ารัฐบาล ท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี รวมถึง ผู้ใหญ่บางคน ที่เอ่ยชื่อดอเด็กดอเด็กแต่พยายามไม่เปิดเผยชื่อจริงเนี่ย ว่าเป็นการล้วงลูก ในการโยกย้ายข้าการโดยเฉพาะในกระทรวงกลาโหมซึ่งเรื่องนี้ทางพรรคเพื่อไทยก็ปฏิเสธไปแล้วว่าไม่มีเจ๊ดอเด็ก รวมถึงการให้สัมภาษณ์ของคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ก็ยืนยันว่าไม่เคยเข้ามายุ่งเกี่ยวไม่เคยเข้ามาแทรกแซง แต่คุณองอาจเองก็ยังมีการกล่าวหาอีกว่า เรื่องนี้มีหลักฐานผมก็ท้าหลายรอบว่าถ้ามีหลักฐานก็เปิดเผยชื่อ ว่าเป็นใคร รวมถึงเอาข้อมูลนี้ไปอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยอย่ากล่าวหาลอยๆแล้วทำให้บุคคลที่สามเนี่ยเขาเสียหายรวมถึงกล่าวหาว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ลอยตัว ผมบอกว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ไม่ใช่ลูกโป่งครับจะมาลอยตัวท่านเป็นนายกที่มีวุฒิภาวะของความเป็นผู้นำฝ่ายบริหาร ระเบียบ ของพรบ การจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมปี51เขาระบุไว้แล้วว่ามี การสายบังคับบัญชาเขาจัดการกันอย่างไรในการแต่งตั้งโยกย้าย นายกถ้าเขาไป ลักษณะไปยุ่งเกี่ยวก็ลักษณะ จะถูกกล่าวหาว่าถูกแทรกแซง วันนี้คุณองอาจเองนะครับ อย่าลักษณะเหมือนกล่าวหาแบบประเภทตีหัวเข้าบ้าน และผมมองว่าเป็นเรื่องน่าจะเป็นกูข่าวรายวันถ้าไม่มีหลักฐานนะครับ ถ้ามีก็เอาหลักฐานมาแฉต่อสื่อมวลชนก็ได้ จะไปร้องต่อองค์กรอิสระหรือจะร้องเอาผิดทางกระบวนการยุติธรรมก็ได้อย่าลักษณะเหมือนพูดลอยๆโดยไม่มีหลักฐานผมจึงแปลกใจว่าที่ การสำรวจโพลเขาให้ฝ่ายค้านสอบตกแต่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์สอบผ่านเนี่ย นี่คือการทำงานสไตล์นี้ ประเภทตีหัวเข้าบ้านครับไม่มีข้อมูลหลักฐานกล่าวหา คนอื่นเขา ลักษณะเหมือน คือลอยๆเพื่อให้เป็นประเด็นทางการเมือง แล้วที่สำคัญเป็นการลดความน่าเชื่อถือของรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ ผมจึงมองว่าสิ่งที่ทางพรรคเพื่อไทยรวมทั้งรัฐบาลเองเนี่ยก็ยืนยันเสมอตลอดเวลาว่าไม่มีการล้วงลูกในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าการซึ่งมันต่างกับรัฐบาลผมมองว่าอย่าเอาลักษณะนิสัยเดิมๆที่เป็นรัฐบาล2 ปี 8 เดือนแล้วเคยทำอย่างไรน่าจะเคยทำอย่างไรแล้วมากล่าวหารัฐบาลนี้ไม่มีครับ ผมยืนยันว่าไม่มีและพรรคเพื่อไทยก็ไม่มีใครไปดำเนินการลักษณะนี้เพราะเรามองว่าถ้าเกิดดำเนินการมันก็เป็นการเรื่องที่ผิดกฎหมาย นะครับและก็สามารถร้องเอาผิดได้ วันนี้พรรคเพื่อไทยไม่มีผมเชื่อว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านไม่เคยไปล้วงลูกใครนะครับท่านให้เกียรติ ผู้บริหาร ของแต่ละกระทรวงทบวงกรมและให้เกียรติข้าการทุกคนนะครับต่างกับสิ่งที่รัฐบาลที่ผ่านมาถูกร้องเรียน นะครับถูกฟ้องทั้งศาลปกครองรวมทั้งร้องเรียนคณะกรรมการกพคร้องเรียนคณะกรรมการกพต่างๆมากมายจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังฟ้องกันไม่จบนะครับวันนี้อย่าเอานิสัยเดิมๆหรือนิสัยของตัวเองมากล่าวหาคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง